ไป รถ กับหนึ่งปลาจระเม็ดนั่นแหละ
แซ่บปะ แซ่บปะ
หนึ่งสองสาม
แซ่บกินหลายๆ
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า
บ่กินหลานกินเด้
12
บ่กินหลายหลานกินก่อนเด้
กินโลด
กินเลย
กินด้วยแล้วกัน
เอากินหลายๆ
นี่น้ำล้างมือ กินแล้วก่อนอื่นกินยาตัวนี้ลงสักก่อนเนี่ย
น้ำเฮามาไปเนี่ย
แม่แดงปลดล็อก แม่แดงปลดล็อกเป็นดิน
บ่มีน้ำ
น้ำยังว่ามาบ่มื้อแลงพุ่นบ่ได้ต้มยา
แต่ว่า ยาเอา ขวดน้อยๆใส่ตู้เย็นไว้นั่น
แม่แดง
นั่นแหละบ่มีน้ำแล้วถังเฮาไปใส่อีกถัง
แม่แดงปลดล็อกจังไหนเอ้ยเขาจะกัน
แต่เก่าถังเฮาคือหลายอยู่ถังน้ำ
หือ
ถังน้ำมันคือ2-3ถังอยู่แต่เก่าไปใส่หมด
จักว่า งดว่านั่นกับ ติ๊กกระตุงน้ำมัน กินนั่นบ่มีนี่เห็น
จังหน่อยก็บ่ยังเด้ยังถังเดียวแต่เก่าคือ2-3ถัง4ถังพุ่นแหม แต่เก่า4ถังพุ่นเด้
ไปมาในทางเดียวไปมาได้สิบ่เหลือจักทาง เรื่องประกันทางบ่ได้ประกันทางแต่ว่าประกันว่าใส่รถคันนี้ตลอด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เมื่อวานก็เคยเห็น2ถังอยู่
เจ็ดแปด เก้า สิบ
เมื่อวานยังบ่ได้แกะเด้ถังหนึงบ่แม่นบ่
แต่ยายบ้านอยู่นี่เราก็น่าจะรู้นะ เราก็บ่ค่อยอยู่นี่เพื่อนแหละเราก็เลย
หนูขึ้นมายามใดก็เคยเห็น
เมื่อวานยายเห็นอยู่สองถังอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แม่นเมื่อวานเห็นอยู่
หนึ่งสองสาม
เห็นสองถังอยู่แต่ว่าถังมีน้ำแค่ถังเดียว
สี่ห้าหก
แม่น
เจ็ดแปด
แต่มายามมื้อเช้านี่มันไปใส่ถังหนึ่งถังมีน้ำ
มาเนี่ยมันบ่เห็นเห็นในมื้อเช้านี่
สาม14 15 16
เมื่อวานก็รู้อยู่ดอกว่ามันมีน้ำแค่ถังเดียวถังนึงมันก็แปรเบิดแล้ว
8 19 20 22 23 24 25 26
แต่มายามเช้านี่มันไปใส่ถังหนึ่ง
27 29
สิแม่นเขาเจ้าว่าอันเอา
30 31 32 33
ไปกันเด้อจังเสือน้ำมันขึ้นน้ำมันเหมิดมันท่านมีน้ำมาลง
34 35 36 36
นี่ยังเสือประมาณนี้แหละ
แต่ผู้ใดเจอเขามาเอาในเฮียน
23 27
เอามาส่งยามไหนหนูเอาเข้าในเฮียนยามนั้นเด้
ต้องถามพ่อบักน้ำบ่ถามพ่อบักน้ำก็ถามแม่บักน้ำนั่นแหละ เพราะว่า
ถ้าบ่เอาถังออกไปตั้งข้างนอกเขาบ่มาเปลี่ยนให้ดอก แต่ถังมื้อวานมีน้ำอยู่นี่ล่ะ ถ้าถามว่าหนูเอาลงไปบ่บ่เลยเพราะว่าหนูก็เปลี่ยนอยู่หั่นคือกัน แต่ว่ากลับมามื้อเช้า
อ้าวฉันมากินแต่ตำบักหุ่งเอาตำบักแตงภรรยาคือว่าบ่แซ่บตำบ่จำบ่เนี่ย
แซ่บคือเก่าเนาะย่าเนาะ
บอกให้กินปลาจระเม็ดหนึ่งปลาจระเม็ดไม่แซ่บคือหยังเนี่ย
แม่แดงมันกดได้บ่นี่
อันนั้นมันแนวสาดที่เสียบสาดมันกดบ่ได้อย่าไปกดเด้อันนั้นหัก
บ่ได้กด
ได้ซ่อมเด้
ลากดรับ
เออกดนั่นได้อยู่แต่ว่าแพ้วอย่ามากดหม้องที่เขาสาดนี่มันจะหักเด้อขามันหักได้ซ่อมเด้
กดโอเคนำติ
ใส่ลงใส่ลงให้ได้มันก็ได้มองไหนมองลูกค้ามันสิหักนี่